เอาไปใส่ไว้นั่นจะได้ไม่อายคนเขาลูก
แม่ครับแม่ป้า แม่ป้าใส่ให้อะไรหน่อยนะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกของให้เดี๋ยวเรียกของให้ อะไรอะไรไอ้อะไรดูปากไอ้อะไรดูปาก
นี่จังไร มึงนี่มันจังไรจริงๆฮะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปติดโทษข้างไหน
ข้าเอ่ยชื่อแก
สงสัยต้องข้างพ่อแน่ๆเลยเชียวเดี๋ยวก็ลิงก็ข้าง
แม่ ลาย
อะไรครับพี่
ลายขออะไรแม่ครับ
อะไรน่ะอยากจะขอสร้อยสแตนเลสมาใส่เพื่อไปเที่ยวที่งาน
เหรอ เหรอครับ ครับแล้วแล้วไหลได้ไหนมาครับ
แล้วแม่ป้าใจดีมากครับพี่
ครับผม
แม่ป้า ให้สร้อยทองเลยครับ
โอ้ โอ้ไม่ป้าให้เสื้อเธอเหรอครับลาย
ครับพี่
อุ้ยลายครับลายจำไม่ได้ลายนะ ลายอะเปรียบเสมือนลูกนอกกระดองนะเวียงอยู่ในกระดองใช่ปะแม่ต้องรักเวียงมากกว่าลายเดี๋ยวมึงดูกูเดี๋ยวมึงดูกู เดี๋ยวกูจะเข้าไปขอแม่บ้าง มึงหาลูกไม่มึงหาลูกไม่เงินมึงก็เงินปลอมรู้ตัวเปล่า แม่เราคบไม่ได้นะมันก็รู้ว่าผู้หญิงแม่ของเราตอแหลกว่าใครในหมู่บ้าน มึงโดนหลอกไหมอะไร
ไรเอ้ยบอกเขากาแฟแม่ไม่กินลูก กินแล้วตามันแข็ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กูไม่ตี เย็นพวงแม่โอ้ยวิธีแม่เขาโกหูเนี่ยอะไรเนี่ยไงพวง
มึง
โอ้ย
มึงนี่เป็นยังไงกันเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมึงบอกจะไปเที่ยวแล้วทำไมไม่ไปสักทีเลยเนี่ย
อยากไปไม่ได้แม่แกก็รู้อยู่ว่าข้าปากหมาใช่ไหมล่ะข้าเข้าไปในเมืองหลวงอ่ะพูดกับพวกกระทืบข้าตายหาเลยข้าต้องมีของติดคอไปบ้างเพราะว่าข้ามีพระแล้วใช่ไหมล่ะข้าอยากได้สร้อยไม่มีสร้อยใส่
มึงนี่ได้คือจะเอาตอกนะอีเวียง
แม่นิดๆหน่อยๆอ่ะหายขาไม่ได้ก็ห้อยพระให้กูห้อยแพะไงแม่
มึงจะเอาไปห้อยอะไร
อืม ได้ไม่ขิงไง
ไอ้ เวร เนี่ยมึงหุบปากเลยทำไมอยากได้สร้อยมั่งว่างั้นเถอะ
อยากได้อยากได้คอมันโล่ง
โอ้ ของมันโล่ง
อ่า
พี่เวียง
เดี๋ยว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 
ของหลวงพ่อ
ใคร
ของหลวงพ่อ
มึงบอกหลวงพ่อด้วยพอกูมาแล้วหนีกูเลยนะ เฮ้ยมึงมาไกลนะกูมาจากชัยนาทด้วย
อ๋อครับ
งั้นหลวงพ่อไปไหน